เปิดกว้างๆ
ยังไงอ่ะ
เอายังให้ไม่หมดยังให้ดอกไม้ไม่หมด
พี่แนทกระเถิบ
พี่แนทกระเถิบหน่อย เอามองกล้องด้วยกล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้ครับ
ว่า ข่าวมากันเยอะ
ไป พี่เล็กกล้องนี้ด้วยครับ ตั้งกล้องนี้ครับตั้งกล้องนี้ กล้องนี้ด้วย เดี๋ยวตั้งถอยหน่อยครับ
กล้องนี้ด้วยครับ
น้องจ๋า ขอจะถ่าย
มาถ่ายแค่นี้ ถ่ายรูปว่า
เดี๋ยว
ก็จ๋าขอถ่ายรูปหมูหน่อย
เทิบหน่อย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  เลื่อนกระเถิบเข้าไปเลยครับชิดเอาดอกไม้ไว้ข้างหน้า
เป็นไง เข้าใจผิดเลยเนี่ย แล้วก็ดูในเว็บไซต์ก็แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากโปรโมทเยอะๆนะครับ
ครับ
พลังเราช่วยได้
แล้วจะให้มาติดตามตอนถ่ายหรือเปล่าครับผู้กำกับ
ได้ครับตามสภาพ พื้นที่ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายถึงดึกเลยป้า ถ่ายถึงดึกเลย
ต้อนก็ไม่ต้องกินของไหว้เหรอ ของไหว้ เหรอ เออเห็นเขากินนะ ต้องกินไอ้เนี่ย กินกล้วยอ่ะจะได้กล้วยผ่านฉลุย กินดี
ขอทางขอทาง
นี่จันหาเองพูดเองหาเองตลอดเวลา
ถ่ายเหรอ ถ่ายรูปได้ไหมครับ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ เออจริง เวลาอยู่ข้างหลังไม่เห็นอยู่ดี เปิ้ลอะออกไปเลยออกได้อะ
ฟังลายกันตลอด ตลอด